สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพ่อสิบตำรวจตรีนรวิชญ์ร่ำไห้เสียใจภาพมัดโลกเหยียบสุดไม้กรณีสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกอายุ 21 ปีผู้บังคับหมู่กองร้อยที่ 2 กองกำกับการ 1 กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนขับขี่รถบิ๊กไบค์พุ่งชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายจากสูแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตล่าสุดวันที่ 23 มกราคม 65 ทีมข่าว amarin tv โทรศัพท์ไปพูดคุยกับดาบตำรวจนิคมบัวดกพ่อของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่าภายหลังจากเกิดเหตุ10ตำรวจตรีนรวิชญ์ได้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งว่าประสบอุบัติเหตุขับรถพุ่งชนคนเสียชีวิตตนจึงสอบถามรายละเอียดว่าผู้ตายเป็นใครขณะนี้อยู่โรงพยาบาลอะไรก่อนที่จะไปโรงพยาบาลราชวิถีสอบถามทีมแพทย์พร้อมกับหาเอกสารและพยายามติดต่อญาติของผู้เสียชีวิตกระทั่งร้อยเวรสามารถติดต่อญาติของผู้ตายได้ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นแพทย์หญิงต่อมาครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมายังโรงพยาบาลและได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจนครบาลพญาไทส่วนตนได้พาสิบตำรวจตรีนรวิชญ์อายุ 21 ปีเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทด้วยโดยครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ได้ให้สิบตำรวจตรีนรวิชญ์กราบขอขมาส่วนการเยียวยานั้นตนยอมรับว่าคุณภาพชีวิตของผู้เสียชีวิตถือว่าดีมากๆส่วนครอบครัวของตนต่ำเตี้ยเรียดินเบื้องต้นตนสอบถามลูกชายที่ผ่านมามีบ้างที่ขี่รถด้วยความเร็วและรถคันนี้เพิ่งซื้อมาอย่างไรก็ตามตนรู้สึกเสียใจเพราะตนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครส่วนสภาพจิตใจของสิบตำรวจตรีนรวิชญ์ตอนนี้เสียใจตนได้แต่ให้กำลังใจลูกชายแต่ก็คงเสียใจเทียบเท่าไม่ได้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งนี้ในส่วนของคดีความนั้นตนปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ